ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดนะคะ วันนี้มีหอมใหญ่กับ ข้าวโพดอ่อนใส่ลงไปผัดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก๋จะผัดวุ้นเส้นนะคะ วันนี้ก็มีหอมใหญ่ข้าวโพดอ่อนแล้วก็มะเขือเทศใส่แค่3อย่างนะคะ ผัดหอมให้ใสๆเลยนะคะ ออกใสๆเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่ซอสที่เราทำเอาไว้ เสร็จแล้วก็ใส่ วุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นเข้ากับซอสดีแล้ว เราก็ชิมรสชาติดู ถ้าอร่อยตามชอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ไข่นะคะ วันนี้ใส่ไข่5ใบนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ วันนี้ใส่ผักน้อยนะคะ ไม่ได้ใส่กะหล่ำปี ใส่หอมใหญ่กับมะเขือเทศพอ เน้นวุ้นเส้นกับไข่นะคะ เสร็จแล้วก็ตีไข่ลงไปเลยค่ะ5ใบ ตีไข่เสร็จแล้วก็ยีไข่ ให้แตกแล้วก็เอาวุ้นเส้นมา ทับไว้เลยนะคะ ทับไข่ ให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ ให้ไข่เซ็ตตัวแล้วก็ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศใส่ทีหลัง เสร็จแล้วก็ผัดไข่ให้สุกเลยนะคะ ผัดไข่ให้สุกเสร็จแล้วเราก็จะใส่ต้นหอม วันนี้มีผักชีกับต้นหอมใส่นะคะ ถ้าจะใส่ขึ้นช่ายก็ได้นะคะ ใส่ใบขึ้นช่ายก็หอมดีนะคะ แล้วแต่มีผักอะไรอะค่ะ ในตู้เหลืออยู่แค่นี้ก็เลยใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปเลยให้หมด นี่ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ ตามชอบไหม ใส่ไข่ลงไปแล้ว ตอนเราปรุงวุ้นเส้นเราก็ต้องรสจัดหน่อยนะคะ ผัดผักให้ สุกก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานรับประทานได้เลยค่ะ อร่อยนะคะ ผัดง่ายๆค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะทำอะไรต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ